ยนย้อนไปแสดานเนี่ยนนกวช่องม้งไอทีชนนะอ่ากุจะลองลอนี่ถ่ายเ้มัวเก็บเป้าเนี่เความรู้เกี่ยวกับมือถือเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับมือถือะเนา่หรือว่าการใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่อ่ากูก็จะดูอ่าอย่าปั้เปั้นโต่ว่เราอ่าจะสีสวหญ่แต่สิมากูป้ไมเม่ป้าไม่เมกูก็ห้ไม่เมรงนี้แสดงป้าสเน อ่าอย่าเตียนนี่ตืป้อนตัวทนอเรากูสามารถคอมเมนต์น Ling ่ะเรากูเคลียร์ไปชิดถ่าเอาคอมเมนต์ต่อน่ะอ่าอ่าน้องนออ่ะน้องนอกูอย่าเราถ่ายเกี่ยวกับอ่าสอดต้องมั่วยี่ห้อราจีบ้างนเนาะไปเอาดูเราเคลียเรามั่วยี่ห้อราจีบ้างเจสังนุองไปเอาไปอยู่วเนาะไปที่กระเป๋าเตียวอ๋อจะน้อยประมาณนี้เนาะนั่ะนะเทียะอ่าเทียรู้อย่าเราถ่ายเกี่ยวกับสถานะโควิดเนาะตัดฉีนเอาปัจจุบันตัดฉีนเอาเนาะ အဲကူရ်အိုကေနော်ရာကပေချန်တောင်းဆိုင်တောင်းနုနော်။အဲအိခေါ်မကူယတူออกตัวမြင်းကြီးနော်။အဲကူအယောအဆိုင်ဆင်ဝါနော်။ရောသဲတဲနော်။အန်တရှင်ဘူဝလေချီရာဟောဘောနဲပေါနော်။ကူလူလားနော်။နန်းชนะมือသူရာ။အာယောတည်နိတူအာယောဂျေရာကူတောဆဲတောနုနတ်တောင်းနော်။အန်တရှင်မဲတောညော့ဒဲရာတဲပေအာ10 อ่าลมนงโอเคเปาโอเคเราเจะอยะแก้ไขปัญหาอยากในที่สัดเปาได้จีเรากู้เท้าตัวนองหน่อยกูเท้านี่อ่ะอ่าอิปเล่ทิ้งทิ้งท้ายเรากูมาเอร์ทิ้งเฟซบุ๊กเนี่ยที่เฟซบุ๊กเราเนี่ยอ่าติดตามตัวหน่อยกูเนี่ยเราเนี่ยท้ายตัวกูช่องพยายามอย่าอ่าคอมเมนต์เที่ตอบเราเนี่ยเนี่ยอ่านห้องนอไปว่าเราเปาเกี่ยวกับเอาสตอมมุดรุ่นไดจีบ้างทีย่อ่ะทีย่อ่าอิปเล่ทิ้งท้ายพว่เราเราถ่ายเกี่ยวกับอ่าสถานการณ์ของ อโรคโคโรนาเนี่ยเนาะโควิดสิบเก้าเนี th, ่ยอ่าอ่าอุนเด้เนี่ยไปกู้ย่อไประมาณสต๊อกว่าประมาณอ่าประมาณเป๊ะอย่าเนี่ยอียาจอเบลนเนมเนี่ยเบลเนมหย่าลิจ่ายเนี่ยเบลเนมหย่าจอมุสแชมเปญจอเทียคุณภาพเนียงเนี่ยอ่ากู้พยายามไฟอ่าคุณภาพของอ่ายี่ห้อเนี่ยไหรเอาจีจอ ชมเป็นรอเนียกูไฟตามนนอยใ่ี่ยอ่านีเอาไฟแบบวิตเรากูอ่าประมาณตุนเนอ่าได้สิุยเราไฟตต่แบรนดเนมเน่ยอ่าบรนเนมเกตอเนียเนี่ยหนึ่งมชมเป็นรอคนภาพกูชงได้สิมาคนภาพอ่าสีจงช่วจอมบรนด์เกอีเนอหาเทียตันไดจอมอาแบรนนะอาแบรนได้ิอาัแบรนได้จอมสตองจช่วมืช่มเปจช่วเป้าเนาสีคนภาพจิช่วยจงเน อ่าเท่าที่กูเคยมั่วเท่าเคยหนอมเปหรอนะอ่าอีเนี่ยเปเรเใช้ในกลุ่มกลุ่มอ่าเบลนเนมอ่าเบนเนมนะนเนม,มั่วยี่ห้อด้ชีบ้างเนี่ยจะเบนเนมเจนนีปลิงอ่าปอบปอบนะของมั่วอ่าลงๆผ่านวนเชตาน,นะอ่าอีเนี่ยอยาเตียแอปเปิลเนีนะอยอ่านเนี่ยเปาเปาเนี่ยในเป้ายนต่อารอนต่ะเดียวเบลเดียไอโฟนเนี่ยอ่าไอโฟนเนี่ย อันย,ยี่ห้อมายอะไอแอปเปเนี่ยไ้ชแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นหูไอโฟนไอโฟนเนี่ยไมมลลลลอโฟนสี่โฟนห้าโฟนหกโฟนเจ็ดโฟนแปดโฟนเก้าเนี่ยอโฟนอาจจะยี่ห้อตัวต้นอ่าอเมริกาตัวเนี่ยเราผลิตศูนย์านผลิตเนี่ยได้ใชไหถกกันเลยกุตัวผลิตในชัวร์ีท้ได้ชเมมจ้าของยอย่างต่ออเมริกาอ่าอยอย่าซังซูมเนี่ยซังซูมเนี่ยต้วในเกาหลีตัวเนี่ย ลนนตมากมทัโลงเมัวตกันตตาเปย่อแบรนด์หัวเวอ่จากนยืมสมเป็นจอในเฉดใตัวฉีอีเชตัวฉีอีเชตัวฉีอ่ะอ่ายี่ห euh ้อเนาะกูยี่ห้อยองชอบแปลให้นายอ่ะอ่ายี่ห้อทิปล้อทิปล้อยอ oppo อ่า oppo เนี่ยตัวฉีนอ่ะย่อขายกูแถวไทยานี่ยย่อขายกูดาวชอบแปลให้นายอ่ะหาย่อเดียดทั่วโลกเนาะกู สู้อ่าสังสมไอ,ไอโฟนี่ตดาวเนี่ยไอแบร,รนด์ที่จีอย่าง vivo อ่า vivo เนต่ยเดือดร้านเนี่ะตกแต่งด้วย vivo เน,ะะรรนี่ยแบรนด์ vivo กูตัวสนับสนุนร้ารรนเนี่ยแบรนด์ vivo จิตดาวยอมแบร,รนด์ asus อ่าแบร,รนด์ asus เนี่ยแบร,รนด์ที่ชายอมแบร,รนด์ lg เนี่ยยุคุณภาพยูคจงชาญยุคจงศรีก็เนี่ยเพียงแต่ว่าเหย่ากลุ่มอ มัวสต้องประมาณดันตรงเนยเเกตราคาชี้เชียร์เนอ่าเป็นที่ยี่ยี่แบนโนเกียเย่าแต่อินไทยเนี่ยนะงัวตลอดเน็่เป็นแต่หลังหลังนอ่าไอจระบบนระบบมีปัญหาเจนหลียขายชิชดตัดเที่ดปมัวหรืเตชัยสนะอย่างอ่าเบ็นิชาอ่าเบนทจัวี่นจั่วคือโซนี่อ่าเบนทจั่วโซนี่เอย่นที่เก่ามอเตอร์โลาอ่าจำแบรนเนะ สม so right ัยแต่อ the so ีมันรอช่ไหมาช่ไมแต่ชันนนึกูอ่าหาเท้เต้รอเต้เราชกปอมมัวเนี่ยได้ชหรือเตชางห้จงมวมัเนี่ยอัเดนที่ก็อีย htc เนี่ยอัเดทนึกกูยอมแบรนดคูได้ช่หคุณภาพยองเนี่ยระบบยองเนี่ยอ่าก็ออยอมแบรนด์ microsoft อ่าแบรนด์ microsoft ยอมแบรน์อีแบรนด์อดระบบปฏิิการิน windows เนี่ยมี microsoft windows นั่นลองเนี่ยหนึ่งราอมือถือ อ่าหนูก็ลมว่้ยูม no. uh ัวมนยดูแต่ฉัแต่ฉันอนหนก็ย้อนเลยไปมวแต่เชาร์ตเส้น้เนี่อ่าเขาจําแบรนดใหม่โดนจอดเนฉันน้อยเนี่ยอย่างอ่าง x เนี่ยอ่า x i a นึก็มแบรนด์ต่าับ Oppo Vivo Samsung เนี่นายอย่าแต่ชีว่าหนูอ่าคนรอตัวซึอ่าคนรอตัวนี่เนี่เสียเป้าเสียจีเป้าเนี่อ่าคุณภาพเรายอยู่เยอนกลุ่มเป็นแบรนด์เนมเนี่ cô đi cô à bên cụm bên em bên này à y hòn trở hôn à anh tuấn biết là sẽ là cụm bên em nhở bên em long long mà à nhở cụm thì ó này bên em long long mà à y nhở à tại vì nó họ là s nè à bên thì ó nhở true move nhở nó mà rút lộ một thử thế nào à เป็นที่เปย์ยอดีแทอ่าเป็นที่เปล่ายอเอเซอนอ่จาจน้องคู่คุณภาพที่เทีมยมอะอะยยฟมย้อนกลุ่มเรนเนลเนลายตอวแท้ใช่มเอเซอรูชินชน,นชนเปย์ู้ชนรอยเเน่ยอ่คา,าคุณภาพเรากูโอเคนะอ่าเรนที่จียังเป็นไอโมบายเน่ยอ่าแต่อีมาไอโมบายกุรอช่นนะค,นคุณภาพกู้จงสีตานะอ่าแต่สีนอนเรากูต่อยอดเริ่มหมดล,ละอ่าเรนที่ จิตราวังเป็น sony ericsson นี่ยเบลนทิชายจะเบ็น lenovo อ่าจบเบลน่าจะอียากว่าเฮียเตรียมมนดูคู่เป็นย่อกลุ่มเบลเนนตาวที่เน uh, so ี Str ้ยแต่ส hmm. ม mm ัยผมว่าแบ่งเราออกกลุ่มที่อ้อมเบนเนมลงลงมาเนี่ยเพราะว่าหนูชมวงเป็นระดับชมเป็นรอดแล้วตัวจอก่อนหน้าผมให้รอมารอทั่วประเทศไทยนะว่าทั่วมรอทั่วโลกเนี่ยจะหนูนุ่มเป็นมูนเต็ดิชันรอดอยู่แห่งเที่ อ่าอันนี้คุณภาพหรอนูกว่าสีจงธรรมดาแค่ไหนอ่ะอ่าตามเดี๋ยวแบรนที่จียอพวกอ่าแบรนด์จีโอนี่อ่าเทียร์วันพลัสวิโกอ่ายี่ห้อวิโกแต่ฉันนึกร้านกูมั่วงแค่ไหนอ่ะอ่าหนุ่มแบรนด์ตัวนึงฝรั่งเศสตัวเนี้ยเจ้าของหรือว่าบริษัทร้อยหนุ่มแบรนด์ฝรั่งเศสนะอ่าแฟนที่ก็ออยแฟนแบรนด์เซทีอ่า แบรนด์ตแบรนด์ที่กับเป๊อยแบรนด์อินฟินิตตชิน่เออร้ากูมั่วๆแน่ะแบรนด์นกูสีจงคุณภาพจงอย่ายราคาพิอ่าแบรนด์ที่กับปลาแบรนด์เทคโนจำแบรนด์นมา็ด็กูมั่วทั่วโลกแห่ะเนาะแบรนด์เนี่ยเด็กกลุ่มเนานะโอเคตต่ินน่เปมุงลงจสีกลุ่มที่เป๊น่ยกลุ่มที่เปย่ากลุ่มอ่าอแบรนด์นฮูภาษาอังกฤษนะฮอาแบรนด์เนี่ย เนาะแต่แบรนด์นุชโช่ไม่ยี่ห้ออ่ามม่ยี่ห้อแท้แล้วสิมานุชินจอดแท้คุณภาพจะชโช่จรงแท้เน่ะอ่าจะไปรองอยนาะแต่น้องกูเนี่ยคืเคยหอรอเนี่ยคือเคยฉีรอให้ได้ตัวเนี่ยได้ตู้จะเคยฉีรอเนี่ยก็หลับเป้าโอ้ความรู้เจนเนี่ยอ่าอีกาทีเดวเซนนะแบรนด์ทีเดวเซนเนาะแต่อีกคือมั่วแท้ได้สิมาอ่าปัญหากูมั่วจริมั่วไม่จร จอจอยี่ห้อน้ำมานนู่นม้วนศูนย์บริการหนูชี้เนาะม้วนศูนย์บริการสามารถเปลี่ยนแปะเปลี่ยนเครื่องได้ถ้ามีปัญหานะาเนาะเพียงแต่ว่าคุณภาพวิหันยันจ้าเดียร์ชิช่วยยงนะอ่านได้จอบแบรนด์อ,อัพแบรนด์น้ำมันนู่น,นคุณภาพยายช่วยยงนะเหนาะจะไปกูหลับนองโอเค็บเป้าเดียรเคยนี่ที่เคยฉีกเคยหนอรอนิจ้านะอ,าอ่าที่อ้อเนาะเซฟไอคิวอ,อ่าเซฟไอคิวที่แปะยี่หอ้อวิวขั้มอ่า ทีเปล่าย่อยี่ห้อนเน็ตอ่าที่จียม่ยี่ห้อไอมิ่เนาะ like อ่าอยอขยมัวเนี่ยกูคอ approved, อ ot, ед, ือเรอยประมาณไฟเข้าๆฮะเป็นทิดดาวยำเด่นจีเน็ตเด่นทิชายำเด่นเอสตันเนาะอ๋อแต่ฉันอนยอนนึกถอยู่อยู่อเอสตันหาอินเทอร์เน็ตเราอยู่หาอ่าทีวีเนาะเด่นเอสตันนะหรือย่อนเด์น จชมวชมเบยได้แตินาลปมยห้งจนึงชมเบจอได้ิมาคนภาพยช่จชวยจอเนี่ยนี้เคยสีนี้ตกรเป้าเลยนะอ่ายี่ฮ้ที่ย่อ S K G อ่าที่จั่วยอ i n n o v ที M ่เก่ายอ M G T น่นอ่ะอ่าให้วิวตอนยี uh ่ห huh. <iny> ้อ <like> ยังอยูจุดเปาได้ได้สิมากูพยายามแบ่งจอยี่ห้อมูวของทยทนีเปวาเปเปาให้หนอนมินีเนี่ย เปรอทาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตัดฉนอเนดนมาสถานการณ์โควิดมาอวนเราปอ่อุนนิ่ยองัวเกินเนาอุนนิ่ยองัวเกินนะตดีไปกูช้อนชชยเห็นได้เนี่ยตัดินอคุณหนอนเอาไปรูจอเนไปจอมโม่นะเอาไปรู้จอจอเน่รอสันเนาะอ่าลทิเตชรออย่างเปว่าหรือเกาหลีรอไปอ่าลิเตชรอเน่เจัรจอดจเลย้อใช้ปเนยอ่าตุ้งยอเขา tu tu nó nó sẽ nó cho nhau chế mà chỉ tay kia đi à cho cho nên nhau chế chế bên đó cứ cho ta nó gì mà cứ xả thì bé son chạy muốn tay thế này nhở họ ít xe à ít là cũng cho cho tu nữa tu lo nó để chơi lo nó à nhau bùn bẹt té à nhau là tua plong nong này nhở cả plong nong mà xí đi nhưng chúng mua mỏ nhở ระว่างเด็มอดดวจิมอเจ้กูมนเราเจนนอยปกติตาเนี่ยอันใดฉมาเตนสถานการณ์นี่นองมากุกุษาสาธยไปกุชายเียได้มาไปกุชนชายเห็งเนี่ยชดชชโทษเนียเลยเฉาเราอยู่เฉาเนี่ติดเฉาเนี่ยเต้นโลกนราเจอย่างนี้ไขวัดเนี่ยอย่าอยู่เย็นนองเจกีมตหลายเสนเนี่ยอันในกลุ่มน้องเขาอ่าอ่าคลิปเขาเต้นไทยเลยทัานราเต้นหมอดเราานเนี่ยอเนี่ย อ่าโรคโลคนอมาเนืน้ืืจีอ่าจนจนแช่เบาอ่าเต้โรซาเนาะเต้โลคอ่าไข้หวัดน,น่องเนาะเต้โลคเนาะมาสมมุติว่าก็อ้วก็ติดอีปวดเร่งนะอีปวดเร่งมาก็าจอดนี่ยเปล่าเจ,นจ,นจนาอาจี้จ,จอาเร่งมาอยู่จุดตัวเนาะจอามอมาจุดตัวเพราะว่าอ่านเนืน้อมอกใช่ใช่ตัวใช่ใช่เนาะพอเจ่าโควิดสิบเก้านมาเนืน้อมอ หนูมอกงจ้ะอย่างจงกอยู่เอาป้าเทียอยู่มองนเจนหนสิ่งอ่าใช้ยีนฮ่องกงเนี่ยน้องเนี่ยอยู่มาปีมัวอาการเนี่ยเจนหนอ่าก็สามารถรักษาได้เนา่ยแต่อีปัวเล่งอ่าอีปัวเล่งมาตัวประมาณเป็นเล่งซึ่งเนี่ยหอยจอเอประมาณยีดจ่าต่อเปอร์เซ็นเจส่วนเต่าเจนหนคอจงอ่าหอขอหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นเจจอยู่มองเห็นเห็นเนี่ยจะองเห็นเห็นได้ใช่ไหม นึ่งกับปอร์เซ็นต์่กูตัวเทีเป๊ะเซื้อออ่าเป๊ะเอร์เซ็นต์เียวเปลป๊ะเอร์เซ็นต์ซื้อเนี่ยเนาจปีซื้อแต่อีปุ่นเล้งอ่าอีจาเล้งจะอย่ลักษาะงอ่าหนึ่งเกับเล้งจะหนึ่งยี่หม้อเห็นเห็นาะม้อเห็นได้ไหมลักษาะประมาณก็ชาเล้งอ่าจประมาณชเปอร์เซ็นต์ืเฉลี่ลักษาชจีจีตาเนี่เฉลอ่าตัวมู เป็นเปอรซ็นตมาปีเสียมัวแต่ม่งและชินที้เรื่อยสรวนะน่อีมาจมูกน้องยูเ่มังอยู่ประมาณจิเจ้าเราจะทรงเจมูมานุคุณภาพอะไรเนียสุขภาพรูเจเนาะยิ่งช่วยจองละอ่าหออยู่ดมมม้อหรือย่าเน่ยอยู่เราเราจะยู่มัมม้อหรือย่าดรอเนีมอุ้มนรอนะเจ มโลโควิทร้อยเจนึงหมอใชมอจงเจรษางัวเนี่ยที่เสียดาวเสียาจอก,กลุ่มประมาณอายุเล่อยเเขาจาะอรัวเนเจอาจะรัวย่อรัวย่อเจนึงมอเท่านึ่งหัวรัษาเต่านี่แต่ชนเราก็มุดช่วรักษาเต่านะเทียอาวิธีป้องกันเนี่ยไปกู้พยายามป้องกันของจ้าองเ่านี อ่านโลกวิโนวัวกระทบไปอ่าการค้าการขายเนี่ยจีหายนโยกออตื้ซีนะแต่ฉีนอได้เชอรอินเตอร์เนเนี่ยอ,อินเตอร์เน็ตเนื้อหลเดีกปิดประเทศนนเนี่ยเกลีประเทศนะงดวัวัวกิจกรรมช่วยอย่านะเอาจีหายนเรื่องอ่าการประชุมกันเข้าบอร์ดเนาะการพบปะผู้คนนันดาวเนี่ยเทียอ่า กานเล่นกีฬาเนี่เต้นแต่ทันทรอช่วใหญ่งกิจกรรมจะนึ่งอยู่ลาตัวอิตาลีละอิตาลีอยู่ลามู่ละชิปุกีกนเนีะยะเกิดอสนาการเดียวกันทันทีเนี่ยอนออาเดเอในเดซเท้ายนเนาะในเเท้ายนเชินอเรากู้จิตกเกิเทเช่นนะอดัีมาหาไปจังหวัดเชียงรายเกียเนาะผู้ว่าเรากู้สั่งการตัวเนาะกู้ิึมวกิจกรรมชัวใหญ่่ให้นะอีมานาะอ่าชิบุจัดกีฬาเนาะ

่าจิบวค้ขาขายเนาะหอการประชุมการกีฬาโอชุอยากกิจกรรมทุกอย่างเนา,าะเจ๋เลยจิบมวมั่วเลยนะเทศเะศกาลได้ชิโนเนาะอ่าเจ๊กูมั่วผลกระทมดาวเกิดได้จ,จ,จิมาแต่ชินโนจะไปจิ๋โอวยเชียเนาะอวยเชียทำใจเนาะในเทียเอาสุขภาพก็ดยองอเด้นะเจอยู่พิรีอยู่มั่วรุ่นเองมือยาดออนเด้นะเนาะก็ดเพชรช่อช้อนชายแหงดาวได้เนาะ à giờ cứ muốn đặt giờ cũng muốn đặt drone à giờ cũng muốn mà cũng sốn cả mày thế. à thế thì cũng à để cho nó để bé chỉ cả làm mày nhọ. à cô, à té xe à trồng trồng thả xí chín này nó à trong là nếp ba của nào thế nào อ้าวจนจีเนาะจนจีเต้เนี่กูอยากไปอ่าท่ายร oh, ูอย่างเนาะทายการใช้งานมือถือเนาะอ่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนาะหรือว่าวิถีชีวิตเนาะกูพยายามอ่าคุยเรื่องอ่ามือถือเที่ย์แก้ไขปัญหามือถือเราเนี่ยคุยแต่เรื่องอ่าสถานการณ์ปัจจุบันเราเต้อยู่รุ่นนึ่เนาะอ่าเต้ก็ใช้ชีวิตเต้เนี่ยเห็นแต่คนแต่ก็ถอดไปเฉยแต่อ่ากูฝากติดตามนั่นเองะอ่าตามในไายเจกอ่าไปชื่นใจดีนะสิเพราะฉะนั้